สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Khoon Muscle Man นะฮะไม่เจอกันนาน แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำ YouTube มานานแล้ว ก็รู้สึกคิดถึงว่าเอ้ยทำไมมันมีบางอย่างขาดหายไปจากชีวิต เพราะว่าปัจจุบันนะผมเพิ่งลาออกจากงานรัฐวิสาหกิจก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยพอลาออกมาปุ๊บก็มาทำยิมกลับมาบริหารยิมแล้วก็ช่วยน้องชายกับคุณพ่อคุณแม่ดูร้านชาบูกับบ้านเช่า เป็นสุกี้มาล่าเทือสวงอ่าก็มีดูกิจการเทือสวง ดู Muscle Man ยิมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ทำโปรโมทยิมกับน้องๆเนี่ยเทรนเนอร์ต่างๆ แล้วก็ เทรดหุ้นนะครับเทรดทองคำเทรดกู้เงินเทรดบิตคอย แล้วก็มันเป็น cash flow ไงทีนี้ก็ใช้เวลาทั้งชีวิตเนี่ยประมาณปีที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ในการเรียนเรียนหลาย ๆ สถาบันเทรด แล้วก็ไม่เคยปิดกั้นไม่เคยเป็นน้ำที่เต็มแก้ว วันนี้ก็จะกลับมา weight เนี่ยผมไม่ได้เล่น weight เลยผมก็เหลือหุ่นแค่นี้บวมๆนิดนึงเพราะว่าดื่มเบียร์บ่อยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเล่นอกดัมเบล ดัมเบลสี่ท่านะ ปั้นปั้นให้เหมือนเดิมอ่าปกติผมจะชอบเล่น Smith machine เล่นบาร์เบลแต่วันนี้จะฝึกด้วยดัมเบลท่าแรกก็จะเป็น incline chest press อ่ะอ่ะไม่ได้เล่นนานก็เหนื่อยหน่อย S S
She looks deep into my eyes, her mind silent.
โอเค
Problems in her head pile up.
เซตหนึ่งก็สิบสองทีเราต่อไปก็ up น้ำหนักขึ้น
Again and again, she tells me how sick she is.
เพื่อให้มัน กล้ามเนื้อมันพัฒนาเวลาเรา โหลดมันจะ
Everything is so hard for
แน่นๆ
her.
ไงไม่ได้เล่นนาน อ่า เดี๋ยวพี่จะพาเล่น เซตสุดท้ายที่เราจะ up เนี่ยสมมติเซตสามเซตสี่เนี่ยพี่จะเล่นหนัก load อ่าเวลาเล่นก็สิบสองที เน้นโฟกัส แต่น้ำหนักไหนที่เล่นหนักแล้วโฟกัสไม่ได้พี่ไม่แนะนำให้เล่น มา ดูนะพี่เล่นให้ดู เวลาจะเล่นเนี่ยเราต้อง ทำใจก่อนหายใจให้สะดวกแล้วก็ take ขึ้นวางไว้ที่หน้าขาแล้วก็ใช้เข่าเราใน take จะทำให้ดู up เชฟโอ้โห มันก็เหมือนจะหนักนะ มันก็หนักจริงแหละ ลูกนี้ก็บึมบึมดิ มานี่วางไว้หน้าขาแต่มันไม่เกินแรงพี่หรอกเพราะว่าพี่คือตำนานที่ยังหายใจอยู่ นะดูดิ <coughs> นี่
Why don't you just tell me everything could be so simple, but you want to make it difficult for yourself, for yourself, for yourself,
ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะสั่นๆแต่ พี่เล่นก็ ธรรมดาแหละ ขึ้นสุดลงสุด
for yourself. Why don't you just tell me everything could be so simple, but you want to make it difficult for yourself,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  for yourself.
เน้นๆไง
I will take your heart.
สิบห้าที มันก็ขึ้นตัวเล่นอย่างนี้ก็เล่นได้อย่างนี้นะถึงจะขึ้นถ้าไปเล่นออดแอดมันไม่ขึ้นได้ข้ามไหม โคตรเหนื่อยเลยยืนไม่ใช่อะไรนะพัก ทำใจ ทุกครั้งที่เล่นก็จะไม่ได้บ้าพลังทุกเซต เซตที่ควรบ้าพลังก็บ้า เซตที่ควรโฟกัสก็โฟกัสเช่น อันนี้เป็นท่าที่สอง เนี่ย แล้วก็เล่นเซตแรกก็จะเน้นค่อยๆไล่น้ำหนักทุกท่าก็จะค่อยๆไล่ไม่ได้มาปุ๊บเราเล่น maximum weight เลยทุกเซตไม่ใช่ค่อยๆไต่มา แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า warm นะเพราะว่าเราเล่นท่าแรกก็คือ warm มาละ โอเคเนี่ยประมาณนี้ ขึ้น นี่สุดแขนลงสุดไม่ใช่แบบขึ้นสุดแล้วลงแค่นี้แล้วขึ้นเลยมันมันไม่โดนเห็นไหมไม่ใช่ลงแค่นี้แล้วขึ้น เวลาลงก็เนี่ยสุด ขึ้นเออเต็มเต็มระยะหนึ่ง สองเนี่ยไอพี่เล่นให้ดูเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค โอ้ โอ้มัน มันไอ้นี่จริงๆนะ มันล้าไปเองอ่ะบางทีไม่ได้ใช้เวทที่ใหญ่แล้วก็โอ้ตึง อ่า step เดิม step by step เซตสุดท้ายของทุกท่าแม่งต้องโหลด weight หนักๆสดญี่ปุ่นเหรอ อ่ะ up oh shit ก็ร้องไปอย่างนั้นแหละ มันมีแรง นี่ก็ลูกครั้งละสี่สิบก็โอเคอยู่ สมัยก่อนก็เป็นลูก warm แต่ทุกวันนี้ก็เป็นลูกจริง <laughs> พูดเล่นอ่ะ โฟกัสโฟกัส เครียด
Silence. She looks deep into my eyes, her mind silent. The problems in her head pile up. Again and again, she tells me how sick she is.
ไม่ใช่อะไรนะ
Everything is so hard for
มันเซตสุดท้ายแล้วท่าสองแล้วแรงก็จะตกตกอ่ะ
her. Why don't you just tell me?
ไปดู
Everything could be so simple, but you want to make it difficult for yourself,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  for yourself.
อ่ะ
Why don't you just tell me? Everything could be so simple, but you want to make it difficult for yourself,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  for yourself. I will take your heart, count the time of love until it is.
ห้าสามอ่า pec fly back shin fly นั่งเนี่ยเนี่ยดูมาดูตรงนี้ ปกติคนจะคนจะนั่งเต็มเบาะเงี้ยได้ไหมหลังติดก้นติดมันเหมือนตัวจะโน้มข้างหน้าเนี่ยเวลาเล่นโดนไหล่หน้าไม่ค่อยไม่ค่อยเสกไม่เข้าอก ให้ดีให้ขยับมาเดี๋ยวช่องว่างระหว่างหลังไว้ประมาณบล็อกหนึ่ง แล้วก็เอ็นเอ็นพิงมันมันพิงเบาะมันเวลานั่งรถพิงเบาะเชิดอกขึ้น พิงปุ๊บเชิดปุ๊บ ไฟแบมือถึกจองท้ายหนึ่งสอง สิบสองทีรู้เรื่อง
Your problems wouldn't go away by themselves.
สองหนึ่ง สอง สามหนึ่งสองเย่
Take your heart, count
สี่หนึ่งสองโคตรโดนเลยว่ะ
till it is. You should have thought
หก หนึ่งสอง
your problems wouldn't go away by
เจ็ด หนึ่งสองเย็บ
Guess we will split our ways. No more of your makeup in my face. My feelings are erased. Time to end this phase. Na, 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 na.
โอ้
I guess we will split our ways.
โอ้
No more of your makeup in my face.
เหมือนคิงคองเลยอ่ะ
My feelings are replaced.
อ่าวันนี้ถ้าสุดท้ายแล้วครับเล่นมา incline chest press dumbbell แล้วก็ ดัมเบลกลางเป็น press แล้วก็มาตัวนี้ หลังแขนเออมาไอ้ pec fly ใช่ไหมสามท่าวันนี้อกสามก็แน่นละเดี๋ยวมันเล่นเยอะมันก็ใหญ่เกินไม่เอา เอาแบบผมไม่ชอบกล้ามใหญ่ผมไม่ค่อยชอบผมชอบแบบจริงๆเคป๊อปแบบตัวเล็กๆน่ารักแล้วก็สาวๆโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยแบบนี้มันแค่นี้ขนาดเล่นแบบไม่ได้หนักนะมันขึ้นแล้วมันน่ากลัวไงก็เลยไม่เอาละผมไม่กล้าเล่นหนัก มันจะเล่นเบาๆน้ำหนักเอาเล็กๆพอเห็นไหมปั๊มเนี่ยให้มันเข้า แต่เล่นหนักมากก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันใหญ่แล้วมัน ไม่ดีอ่ะ ไม่ค่อยชอบผู้ชายกล้ามใหญ่ นี่ฮะเวลาปั๊มถ้าสมมติว่าความแรงแข็งมันจะปั๊ม high rep สิบห้า ยี่สิบที หลังจากที่เราวันนี้อกสามท่าพอนะเพราะว่า เล่นเยอะไม่ไหวเหนื่อย ทีเดียว อ่ะสองทีแถมหนึ่ง สองเนี่ยเล่นแล้วก็มาตึงใส่กระจกใช่ไหม นี่ท่าเตรียม เหมือนคิงคองเลยท่าอย่างเงี้ย นี่ นี่พอ men physique แต่ว่าหน้าแขนหายมันต้องไปดัมเบล preacher curl เติมนะตรงไหนหายต้องเติมตรงนั้นใช่ไหม เนี่ย เนี่ยผมโพสดูโมเดลโมเดลเห็นคิงคองนี่ยังพิ้วนะ นี่ <laughs> วงยังอยู่ วันนี้ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวผมจะพาชมยิมเพราะว่าพอกลับมาเนี่ยผมก็ภารกิจเพิ่งกลับย้ายกลับมาอยู่ยิมได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็คิดถึงเพราะไม่ได้อยู่ปีกว่านี่ Muscle Man ยิม ก็มีทั้งน้องๆเทรนเนอร์เดี๋ยวพามาดูคนนี้กั้ม ฉายาเทรนเนอร์แก้มไข่ น้องต๋อง วันนี้ เป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์แล้วทุกวันนี้ฝากจนหลอนยอดถอนไม่ค่อยมี คนนั้น เทรนเนอร์ฟิล ฉายาสับเบบี้ อ่านะฮะคนนี้เทรนเนอร์ฟิลฉายาสับเบบี้ นี่นะฮะเดี๋ยวผมผมให้ดูทุกคน เนี่ย เวลากลับมายิมภารกิจเวลาตื่นใช่ไหมผมก็จะดูดฝุ่นรอลูกค้า เห็นไหม เดี๋ยวก็อ่า ก็จะดูดรอลูกค้าอ่าอันนี้ก็เป็นชั้นถ้วยรางวัลสมัยที่ผมเป็น legend เป็นแชมป์ประเทศทุกรายการเนี่ยลงก็จะไม่หนึ่งก็สอง แต่ส่วนมากรายการที่ได้ที่สองส่วนใหญ่มักจะโดนปล้น <laughs> เออเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยไอ้นี่เดี๋ยวมีจดหมายหนึ่งเว้ยเขา ทวงหนี้ผมเปิดให้ดูนะ สมาคมเพาะกล้ามแห่งประเทศไทย ส่งซองมา บำรุงรักษาจะได้ส่งน้องๆลงแข่งได้ไอ้เราก็ช็อตเงินช่วงนี้ก็ยังทักมา ส่งจดหมายมาทวงถึงยิมเนี่ยภารกิจพอดูดฝุ่นดูดอะไรเซ็ตครบใช่ไหมผมก็ทำห้องน้ำนะเดี๋ยวพามาชมห้องน้ำเดินตามมาเลย นี่นะฮะพาชม Muscle Man ยิมวันนี้เป็นอ่าวิดีโอสุด exclusive นี่ ต้นไม้เนี่ยทุกเช้าเวลามายิมเวลาเปิด นะฮะเวลามายิมเวลาเปิดยิมเนี่ยต้นไม้ก็จะตั้งไว้ที่นี่แสงแดดส่องเข้ามันก็จะดูดี ในห้องน้ำเนี่ยเปิดไฟ เนี่ย ก็มีต้นไม้เห็นไหมเวลานั่งขี้เนี่ยแล้วไอ้สุดพิเศษคือไอ้ป้ายนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้พวกรูปมัชเมลโล่ไอ้พวกเนี้ยเอ่อ พับจีอย่างเงี้ยเกมผมชอบเล่นเวลาผมนั่งขี้ผมก็จะเอ้ยก่อนเบรกบางทีปวดขี้ไงใช่ไหม ก็จะดูได้ เอาทุกคนสำหรับวันนี้ก็คิดถึงทุกคนแหละ ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่อง YouTube ของผมออกไป แล้วก็ผมมีช่อง TikTok นะ TikTok นี่ชื่อว่า khoonnyTrader เพราะว่าผมเป็นทุกวันนี้เป็นอาจารย์สอนเทรดเทรดโดยเฉพาะเป็นหลักเนี่ยผมชอบ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี ก็คือทองคำผมจะเทรดทองเก่งมากแล้วก็แม่นดูกราฟแม่นมาก ทุกวันนี้ก็ ทำรายได้เนี่ย วันละเจ็ดร้อยถึง สองพันเนี่ยผมทำได้ทุกวันผมก็เลยลาออกจากงานประจำมาเพื่อมาเป็นนายตัวเองอีกครั้งก็มา take care ธุรกิจดูบ้านเช่าดูร้านชาบูเทสวงช่วยน้องชายดูยิม ก็มีความสุข ก็อยากให้คิดว่าจริงๆการตอบโจทย์ที่สุดในชีวิตไม่ใช่การเป็นราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะพอลาออกมาถ้ามันมีอะไรทำมากกว่านั้นนะชีวิตมีความสุขกว่านั้นเยอะแล้วก็เราสามารถเที่ยวได้โลกยังมีธรรมชาติโลกยังมีเดี๋ยวผมจะเตรียมร่างกายปีหน้าจะไปทริปมอไซค์ขึ้นอินเดียเดี๋ยวจะไปขับมอไซค์ที่ สูงที่สุดในโลกนะไปดูใน YouTube ได้น่าสนใจ ก็สำหรับวันนี้ อ่าอย่าลืม TikTok khoonnyTrader Instagram Khoon Muscleman Facebook Khoon MuscleMan Facebook ไม่ต้อง add นะคน add ไปแล้วเต็ม แล้วก็ไปติดตามทาง TikTok กับ Instagram นะครับ ส่วนใครอยากได้ไลน์ส่วนตัวก็ ค่อยทักกันมาใน แอปม่วง Instagram แล้วก็อย่าลืมฝากช่อง YouTube ด้วย Khoon Muscleman สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ